สวัสดีครับ Apple มีเซอร์ไพรส์จนได้ครับ จากที่คาดกันว่าสัปดาห์นี้เราน่าจะได้เห็น iOS 16 RC Release Candidate หรือ Beta สุดท้ายกันแล้ว แต่วันนี้ Apple ก็ปล่อย iOS 16 Beta 8 ตามออกมา ทั้งๆที่การจัดงานเปิดตัว iPhone 14 จะเริ่มในวันที่ 8 กันยายนนี้ในบ้านเรา การปล่อย Beta 8 ออกมาแบบนี้ ถ้าสัปดาห์หน้าปล่อยเวอร์ชัน RC ที่เป็น Beta สุดท้ายออกมา ก็เท่ากับว่า iOS 16 ตัวเต็ม อาจจะถูกปล่อยออกมาให้อัปเดต ช่วงกลางเดือนกันยายนแทนที่จะเป็นต้นเดือน คงต้องมารอลุ้นรอติดตามกันครับ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวลือว่า Apple พัฒนา iOS 16 เวอร์ชันเต็มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อาจจะมีการปรับปรุงอะไรเพิ่ม หรือแก้ไขบั๊กอะไรต่อ เราคงต้องรอดูกันต่อไปครับ เพื่อนๆที่ต้องการอัปเดตเป็น iOS 16 เวอร์ชัน Beta สามารถดูวิธีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ โดยในครั้งนี้หน้าจอแสดงรายการอัปเดต ยังคงแสดงแค่คำว่า iOS 16 ไม่มีคำว่า Developer Beta หรือ Public Beta แสดงขึ้นมาเหมือนก่อนหน้านี้ Apple น่าจะตัดออกไปแล้วครับ ถ้าจะเช็คว่าตอนนี้เราติดตั้ง Beta อะไร ต้องเช็คจากหมายเลข Build แทนแล้วครับ นอกจากการปล่อย Beta 8 แล้ว วันนี้ Apple ยังมีเซอร์ไพรส์อีกครับ เพราะนอกเหนือจาก iOS สำหรับ iPhone แล้วไม่มีการปล่อย Beta สำหรับเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ ไม่มี iPad OS ไม่มี Watch OS ไม่มี TV OS ไม่มี HomePod OS รวมถึงไม่มี Mac OS มีแต่ iOS ฉายเดี่ยวให้แปลกใจกันเล่นๆครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้สำหรับเพื่อนๆที่ติดตั้ง iOS 16 Beta 7 ขนาดไฟล์ในการอัปเดตเป็น Beta 8 จะไม่ใหญ่มากครับ โดยบน iPhone 13 Pro Max ขนาดไฟล์ในการอัปเดตอยู่ที่ 222.2 เมกะไบต์เท่านั้น เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง แอปธนาคารใช้ได้หรือยัง ไปชมกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิวใหม่ของ iOS 16 Beta 8 คือ 20A5358A ยังคงลงท้ายด้วย A แบบนี้ Beta หน้าต้องมาลุ้นกันครับ ว่าจะเป็น Beta สุดท้าย Release Candidate หรือ RC แล้วตามมาด้วย iOS 16 ตัวเต็มหรือไม่ สัปดาห์หน้าเราคงได้คำตอบกันครับ สำหรับการอัปเดตในครั้งนี้ไม่มีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะครับ เน้นไปที่การแก้ไขบั๊กต่างๆในการทำงานเป็นหลักมากกว่าสำหรับแอปธนาคาร TTB Touch และ KMA กรุงศรีก็มีการอัปเดตตัวแอปใหม่ให้รองรับการใช้งานร่วมกับ iOS 16 ได้ไม่มีปัญหาแล้วครับ สำหรับคุณสมบัติเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ยังไม่มีการเพิ่มให้รองรับเครื่องในรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งมาถึงตรงนี้ก็น่าจะไม่มีการเพิ่มแล้วครับ เพื่อนๆสามารถดู iPhone ในรุ่นที่รองรับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ได้จากรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดใน iOS 16 Beta 8 สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันครับ ว่าจะมีเบต้าสุดท้ายมาหรือไม่ หรือจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีก มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ เบต้าใหม่ล่าสุดนี้ผลลัพธ์จะเป็นยังไง เพื่อนๆติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ